อันนี้ก็คือ จะ ยำผักนะเจ้าคือซ่าผักนะเนาะ ซ่าผักก็มี นี่คือผักกาดนะเจ้าเอามากั้นน้ำออกนะเจ้า อันนี้ก็ใบม่วงนะเจ้าใบม่วงมันอย่างนี้แหละเรามากั้นมัน มันแหลวเป็นอย่างนี้นะเจ้า ซ่าผัก ก็มี พริกพริกนี่คือไปเผาเสร็จแล้วนะเจ้า ก็มีมะเขือส้มนะเจ้า กระเทียมนะเจ้า แล้วก็มีมะเขือกรอบ มีตะไคร้ มีหอมบัวนะเจ้าหอมบัวหอมแดงนี่นะเจ้า และนี่คือ ปลากระป๋องเอาไปต้มแล้วนะเจ้า ใส่น้ำพอประมาณนะเจ้าเราเอาไปต้ม ต้มให้สุกแล้วก็ตักมานะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปตำนะเจ้าเอากระเทียม กระเทียมกับพริกนี่เอาไปตำรวมกันนะเจ้าแล้วก็ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเอาใส่มะเขือเทศลงไปนะเจ้าตำรวมลง ไปในพริกนะเจ้า มันเจ้าเครื่องมันดี หอม พริก ที่จีแล้ว ปลากระป๋อง มะเขือส้มนี่เอาตำรวมกันเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็ เติมน้ำปลากระป๋องที่ต้มไว้นะเจ้า อันนี้ก็คือผักกาด ผักกาดน้อยนะเจ้าผักกาดต้นน้อยๆนะที่เตรียมไว้นะเจ้า อันนี้ใบม่วงนะเจ้าที่กั้นไว้แล้วนะเจ้า อันนี้ก็คือเครื่องที่เขาซอยไว้นะเจ้า มีมะเขือกรอบ หอมแดง ตะไคร้นะเจ้า